เบิ่งสี เหลืองงามคักจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูแซ่บเนาะจ้ะ ตำยายเพิง น้องแพทเพิ่นเล่นนำมื้อนั้นเพิ่นซื้อมาฝากเนาะจ้ะ กินกับไข่ห่างหั่งเนาะจ้ะ หรือว่าไข่ลูกเป็ดเวียดนาม น้ำลายแตก มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ เบิ่งสี เหลืองงามคักจ้ะ แซ่บ ผักแพว มันดีขนาดพี่น้อง ส้มผัก แซ่บๆ บ่มีขนมจีนนะคะพี่น้อง บ่คิดอยากนะจ๊ะ สีไข่ จุ่มน้ำส้มตำ ไข่ขาว เมื่อวานฝนตก ไปซื้อของเนาะพี่น้อง อยู่เซเว่น มื่น <laughs> มื่นบัดนี้เอาหลังลง หลังถลอก ไคแน่ หัวบ่ฟาด ฝนตกอะระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ คือหมวยฟ้าวนะ <coughs> ฟ้าวแล้วนี่แล่น สิแล่นเข้าฮ่ม มัน นัว ตำบักหุ่ง แนวผิวเผินก็สิ <coughs> คือตอนบักม่วงเนาะพี่น้อง เอกลักษณ์เพิ่น ว้า ส้มผัก รอบนี้แซ่บแฮง เอียงข้างกินบ่แม่นหยังไดพี่น้อง <coughs> จานรองมันอยู่ตรงนี้นะ โต๊ะมันสุดแค่นี้นะจ๊ะ วางบ่ได้ ค่ะ สวยมาก เป็นตัวอ่อน ราดน้ำส้มตำ แซ่บ เส้นบักหุ่งกรอบดีดี อิ่มแล้วเด้บัดนี้พี่น้อง เหลือสามหน่วย กินห้าหน่วยกำลังดี <coughs> ว่าสิกินอีกหน่วยหนึ่งกะสิไปกินกาแฟนะจ๊ะ <laughs> เหลือท้องไว้กินน้ำนำเนาะพี่น้องเนาะ จักคำหนึ่ง ตำบักหุ่ง หรือสิกินอีกจักหน่วย เก็บท้องไว้กินน้ำเนาะ <laughs> เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ตำยายเพิงกินกับไข่ห่างฮัง เป็นไข่ระยะ 2 เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะมีโตอ่อนเนาะ แซ่บค่ะ ไข่รอบนี้งามทุกหน่วยเลย มันนัว กินกับส้มตำเผ็ดๆ นัวๆ หวานๆ แซ่บค่ะพี่น้อง คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าว่ากินสดลวด กินมูมมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ เมนูนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ